พี่แจ็คพี่ช่วยกูหน่อยพี่ <laughs> ช่วยกูหน่อย
รถติดเหรอ
ไม่
<laughs> ไม่เห็น
อะไรวะเกิดอะไร
<laughs> รถติดเหรอ
แม่งแบตหมดอยู่ <laughs> แบตหมด อ๋อ
เห็นกูไม่เห็นเหี้ยนั้นไอ้เห็นไม่กันเนี่ย
หาเออ
โดดขี่เฉย
เซิงกันแล้วเซิงกันแล้ว
กูแม่งโคตร
ว้า
ไทเกอร์ได้เลย
ขอโทษครับผมขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
ไทเกอร์แน่ๆเลย ไทเกอร์จริงด้วย
อ้า
<laughs> เออขอโทษ
ขอโทษ
โคตรใกล้เลย ไม่ยิงดีกว่าเห็นแล้วแหละมุมดีด้วย
เข้ามือเอามือเข้าไปลูบหน้าแล้วถอยออกมา
โอ้ยขอโทษครับพี่
<laughs>
25
สู่สามสี่แบกของมาเต็ม
โอเคขยับละ
เครื่องมันแรงไง
เดี๋ยวจะหลบให้พวกเองลงต่อกันก็ได้ไม่เกะกะ
นะพี่เอ้ยโอ้โห 264
ขอบคุณทุกคนที่ตามด้วยครับผม
แต่แจ็คจอดอยู่นั่นใช่ไหม
ใช่ใช่
หม่ง
โอเค
หม่ง
ไม่โมงหรอก
เออ
ใครเขาโมงกัน กูเองไง
<laughs>
โอ้ ยเสาไฟ
<laughs> จริงๆด้วย
เสาไฟจะเท่อยู่แล้ว
โอ้ยเกือบรอแล้วไอ้ที่ใครบังอาจมาสร้างเสาไฟกลางรันเวย์
ไม่เออ จะเท่อยู่แล้ว
อ่ะนี่
โอ้ย
เฮ้ย
ปล่อย
ปล่อยมาปล่อยเป็นไฟไหม้
เฮ้ยปล่อยไป
เออ รอบนี้มาเท่หน่อยรอบเมื่อกี้แม่งเฟลไป
โอ้ยเบรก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 มีเครื่องบินจะลงลำใหญ่ลง
ไม่ไหวแล้ว เห็นซุปหอยทำมันธรรมเนียม
มันต้องทำตาม
<laughs> แล้วก็ตกแบบไอโชว์อะ
มันเป็นธรรมเนียม
เป็นธรรมเนียม
ใครที่เล่นซูฮอยไม่ว่าจะครั้งแรกหรือผู้เล่นกันเชี่ยวชาญมันก็จะชอบทำอยู่ดี
สุคอย
ทำไม่ได้หรอก <laughs> เครื่องหนักเกิน <laughs> เครื่องหนักเกินทำไม่ได้
ไปละคอปปาเทคออฟ
เฮ้ยเขา
ถามจริงขึ้นได้เหรอแบบนั้น
ทำได้ไงวะ
ขึ้นได้ไหนจะไปเนี่ย
ขึ้นได้ไงวะ
เครื่องมันแรงพอเครื่องแล้วไม่ติดอะไรมาทำได้
โอ้ยรอบแรกๆมันตีลังกา
แม่มเลย
สวัสดีครับ
ชักมีลางไม่ดีแล้วสิ
เฮ้ย อะไรวะนะ
อ้าว
เออกลัวแล้ว
ลงหลังคา
หลังคาไปแล้ว
ในไอโชว์เฟลเฉลี่ย
อยากให้มันสมจริงป่ะ
หมุนยังไงดี
เสาไฟ
โอเคมาได้ละ โอ้ยแม่ง
เฮ้ย
แรงยกไม่พอว่ะ เฮ้ยไม่แปะไม่แปะ แค่บึ้ม แรงยกไม่พออ่ะ สงสัยคนต้องมาสัก5-6
แบบดี
ได้อยู่มั้งโอเค
เครื่องหนัก
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวจอดอีกเดี๋ยวก็ได้เข้าป่าอีกรอบหนึ่งก็ไม่เอา
มา
<chuckles>
เฮ้ยลงจอดเครื่องบิน
<laughs>
Hole in one เลย
อยากจอดก็ไม่บอก <chuckles> ถ้าลงจอดเครื่องบินพังนะ
แม่ง hole in one
ดับเครื่องยนต์เลย เคเพนมาแล้วกระดุกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกมาแล้ว โอ้โหแบกระเบิดมาจาก
ใครโหลด skin มาเห็นแม่ง ไอ้ปีกไอ้หางเสือข้างหลังอะแม่งเป็นเสือดำอะ
สดำสิทธิ์มเหสวน
แพนเทอร์
นั่นมันปีกนกหรืออะไรนะ
กรอบดีจังเลย
กรอบ
เปราะบางเปราะบาง หน้าทัดหน้าแตะ
ได้ ไม่ฮอมันฮาดีของกู
มาเร็วไปปะเนี่ยโอเคมาเร็วไปเนี่ยโอ้ ได้อยู่มั้ง
แม่งมีแปดเก็บตังค์เถอะ
โอ้เร็วไปอ่ะแม่งมันไม่ได้เหมือนไอ้ฉากที่ชนเสาไฟฟ้าไอ้นั่นน่ะ <laughs> ที่ดีเอาใหม่เดี๋ยวไปวนกลับมาใหม่แป๊บนึง
ไม่ได้เราไม่หลับ
ไม่ได้เรา
เฮ้ยมันได้ไปแล้วไงแต่รอบนั้นมันชนเสาไฟฟ้า
ลายไม้55
โอเค โอ้มารอบนี้สวยบอกเลย
ชนฮอดี้
ว้าย
นั่นไง
สวยจริงๆด้วย
โอ้
สวย ลง
ยพอเลยไอ้
จูบพื้น
ไม่ทำได้แค่รอบเดียวจริงๆอ่ะ
ไซมอนไรลี่น่าจะนะ
จูบพื้นเลย
มันเอามันเป็นโจทย์ที่อื่นได้ไหมขี้เกียจไปเทิร์นกลับมา เนาะ
อ้าวเสียงฮ
ค่ะ
ไอ้เหี้ย 400
อไปบนหัว
ฮ่าฮ่า
ต้นก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย 500ไปไม่ต้อง400 กลางจะเป๊ะไหน
ฮ่า ไลเฮริเกน 3 บราเธอร์ครับ
อ๋ออันนี้ฮอเข้าลงจอดแบบนี้เหรอเนี่ย
ตั้งค่าก่อน
46
<laughs>
ปล่อยคนลงแล้วเว้ยประตูเปิดแล้ว
ไหนไหนอ๋อลงมาลงมา
เปิดตูด
เปิดไม่ได้รุ่นเนี้ยไม่รู้เกมไม่ทำให้
เกมไม่ทำอะไร
ได้
เป่าก็หายละ 55
ราคาสองมันกันกระสุนลูก 7ได้ป่าวะ
โอ้คา50แล้วทำไมฮอเขาเยอะกันจังเลย
พอจะเท่าบ้านนะเว้ย
ฮอจะบนหัวนั่นคา50 J11 มาอีกแล้ว
50 52
มาแล้วอีกสักหนึ่งรอบ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ถ้ามันพลาดมันจะหมดลำมันจะหมดกองเลย
รอบ
<chuckles>
พอสกัดดาวรุ่ง
ไปแล้ว
งูไม่ผู้มีอะไรจะทำเขาไม่ทำอย่างนั้นกันหรอก ไอ้มึงจะพูดอะไร
เฮ้ยยังวะ
อ้าวเดี๋ยวผมเกิดมาเป็น Ghost Rider เลยแป๊บนึง
สแต็กกูอยู่ไหน
ไปเรา
พอไม่น่าจะเข้าตึกอ่ะ
ผมบินมาไกลโอ้โห
<laughs>
เฮ้ยชิดได้ไงวะ
กูว่าแล้ว
<laughs>
อะไรขึ้นวะ
การหนึ่งหนึ่งนี่หว่า
มาตูสี่ไม่ก็วีเก้าอ่ะ
โอ้ชิด
ไอ้ตึกทางโล่งไม่ลงเหรอ
สุดยอดความคล่องตัว 55
สุดยอดความคล่องตัวใช่ไหมล่ะนี่แค่ JS11 นะ ถ้าตระกูลซูเข้ามาแล้วก็
จอดตรงนี้แหละ จอดตรงนี้ไม่ใครเห็นกูนั่นแหละ
อุ้ยชนถึกเดี๋ยวอุ้ยเหี้ยเดี๋ยวภาพจำมันลอยมาหาหันไปมองเห็นพอดี
เอา
นี่ไม่ได้เห็นแค่ลำเดียวหรอกพี่
ทำไม
ลำก่อนหน้านี้แม่งแปะ
ซีบี
เฮ้ยทิ้งไข่ แล้วมันระเบิดไหมเนี่ย
ด้วย
ว้าวโหหอกระเด็นเลยกู
ไม่เหลือแล้วนะ
โอ้นี่คือการสาธิต
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นหอ
นั้นเลย
คนลำเราคนเล็กลำเล็กชิบหายเลย
ลำเล็กดิฮอพี่กระเด็นเลยแล้วระเบิดโดนระเบิดเมื่อกี้ ไม่โดนหรอกแค่สะเก็ด
มันจะโดดไหมตรงนั้นน่ะ ดูรอหน่อยดิ
ขัดสปินดีกว่า
เอาดิโดดด้วย
เมื่อกี้ผมช้า
ขัดสปินดีกว่าทุกคน
ฮะ
เมื่อกี้เกือบมาแล้ว
ขัดสปินดีกว่า
โอเค
1 นาทีสุดท้ายก็ แม่นๆเลยแม่นๆเลยจังหวะนี้กูเห็นแล้ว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 
<laughs>
ว้า